รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย จำกัด บริษัทปตท.จำกัด มหาชน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ผมเป็นคนชั่วโมงบินสูง แต่วันนี้ผมจะมองโลกให้ช้าลง การเก็บไมค์ของผมในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อสำรวจตัวเองเท่านั้น หากแต่ต้องการมองสิ่งต่างๆระหว่างสองข้างทาง ความงดงามของธรรมชาติ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน มุ่งหน้าค้นหาคนดี คนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าของบุคคลต้นแบบ ที่เราเรียกเขาว่าคนดีแทนคุณแผ่นดิน มาร่วมออกเดินทางเพื่อสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกับผมนะครับ แล้วคุณจะรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของการเดินทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวิถีชีวิตแบบมวยไทยกันครับว่าเขาต้องทำอะไรต้องฝึกอะไรกันบ้างตามผมมาเลยครับ
ไป ตรงนี้เราจะสร้างสถานการณ์เหมือนเป็นเวทีมวย6x6 นะครับให้เด็กสัมผัสกับเวทีมวยโดยตรงเลยนะครับ สไลด์นะครับสไลด์
บาดเจ็บเหนื่อยได้ใจเลยครับเนี่ย คุณผู้ชมครับสงสัยผมจะเตรียมตัวมาไม่พอเลยได้แผลมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับใจผมยังสู้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิถีมวยไทยกันต่อเลยครับ
ครับคำว่ามวยเนี่ยนะก็แปลว่าการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นบนเวที ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับน้องๆ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หายดีแล้วเหรอครับแขนเนี่ยครับ
เจ็บนิดหน่อยครับแต่ยังสู้อยู่ครับ
โอ้วันนี้ดีใจจังกัปตันมาเองเลยครับวันนี้เราจะมีการเรียนรู้หลายอย่างกับน้องๆนะครับกัปตันพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไปเปลี่ยนชุดมาเลยครับ
โอเคครับแล้วอีกสักพักเดี๋ยวพี่มาร่วมฝึกกับน้องๆนะ พร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
เอาพร้อมแล้วครับมาฝึกกันเลยครับ
อาจารย์ครับเราคนไทยเนี่ย
ครับ
ทำอะไรต้องมีครูบาอาจารย์
ครับ
การไหว้ครูของมวยไทยเนี่ย มีความมุ่งหมายเพื่ออะไรมีประโยชน์ยังไงครับ
ครับความมุ่งหมายคือเพื่อรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ที่ถ่ายทอด วิชาให้นะครับแล้วก็ พระคุณของพ่อแม่ นะครับพ่อแม่แล้วก็ระลึกถึงพระมหากษัตริย์อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าไหว้ครูก็จะมีถวายบังคมนะเรา
อ๋อ
จะหันหน้าไปทางพระมหาราชวัง
นี่คือ
ผมนั่งครับผมนั่ง
พรมนั่ง
ครับ
พรมยืน
นี่ก็ทุกครั้งก็ต้องถวายบังคม ครับกราบ ถวายบังคมก่อนนะครับ3 ครั้ง เป็นปฐมเลยนะครับ
อ๋อ
ตอบเข้ามาเข้าสู่อกนะครับแล้วก็ถวายองค์ราชา3 ครั้ง ครับเพื่อเคารพ พระมหากษัตริย์เพราะวิชามวยเป็นวิชามหากษัตริย์
อย่างละ 3ครั้ง
เป็นวิชาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสมัยพระนเรศวรมหาราช นะครับประโยชน์ของมันมีหลายอย่างนะครับคือทำให้จิตใจเนี่ย เกิดสงบ
คือเป็นการรวบรวมสมาธิ
ใช่ครับจิตใจสงบแล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็ อบอุ่นร่างกายด้วย นะครับตัวนี้สอดสร้อยมาลาครับฝ่ายแดงเนี่ยครับ
สอดสร้อยมาลา
ใช่ครับสอดสร้อยมาลานะครับสวยงามมากนะครับ นี่ย่างสามขุมครับย่างสามขุม
ย่างสามขุม
ครับเพื่อให้รู้ทิศทางว่าพื้นที่เนี่ยมันมีหนามมีหลุมมีบ่อตรงไหนก่อนจะชกจะได้สำรวจซะก่อน
ความมุ่งหมายคือสำรวจพื้นที่ก่อน
สำรวจก่อนนะครับ
มีเจตนารมณ์เพื่อที่จะเช็คพื้นที่
ใช่นี้ยุงลำแพน
อ๋อ
แล้วอีกอย่างก็คือว่าจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าการ ไหว้ครูเนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ของค่ายมวย นั้นๆ
ของค่ายนั้นๆ
ใช่ครับแล้วปกติสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดไหว้ครูเหมือนกันเนี่ยสายมวยเดียวเขาจะไม่ต่อยกัน
อ๋อเรียกว่าศิษย์ครูเดียวกัน
นี่ เดี๋ยวไม่ต่อยกัน
ก็คือการฝึกแม่ม้าอะไรมันก็การเดียวกันนั่นเอง
ใช่ครับ อนุสาวน้อยปะแป้งครับฝ่ายแดงครับปะแป้งแต่งตัวครับครูมวยเขาก็ ต้องแต่งตัวก่อน ได้แต่งตัว นี้เบิกเมฆครับไฟแดงเบิกเมฆครับส่องเมฆ
เมฆ
อันนี้ถ้า
นี่อะไรครับนี่กระทืบเท้า
ไอ้ ปักไม้คมนาม
ตัดไม้ข่มน้ำ
ครับ ถือว่าเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์มากเพราะว่าไม่มีกีฬาไหนไหว้ครู
มีแต่มวยไทยเนี่ย
มวยไทยเท่านั้นนะ <laughs> มวยไทยเท่านั้นน่ะ
เพราะนั่นคือส่วนเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่รำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณ
พระกษัตริย์ ครับ
เป็นการรวบรวมสมาธิ
ใช่
อบอุ่นร่างกาย สร้างความมั่นใจ
ครับก็จบพิธีไหว้ครูนะครับ
เยี่ยมมากเลย
ซึ่งเป็นคุณธรรมอันประเสริฐนะครับเพื่อน
ขอบคุณน้องๆมากเลยครับ
กีฬาอื่นไม่มีมีเฉพาะมวยไทยอย่างเดียว
ไม่ มีมวยไทยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยของเรา
เป็น คนไทยเอกลักษณ์ใช่ครับเอกลักษณ์ไทยสายเลือดไทยครับมีไหว้ครู
ชนชาติไทยเลย
เรามาเริ่มเบสิกพื้นฐานเนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการยืนมวยนะครับหรือการจดมวย แล้วก็เรื่องของการเดินมวย นะครับเดินมวยการเดินย่าง ไปในการเคลื่อนไหวนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของการทักษะการใช้หมัดเท้าเข่าศอก เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ การจดมวยเนี่ยนะครับ ยืนที่เท้าที่ ไม่ถนัดเนี่ย ไว้ข้างหน้า มือที่ตรงกับเท้าให้ยื่นออกไป แล้วก็ มือที่ถนัดนะครับเท้าที่ถนัดเนี่ยป้องไว้บริเวณปลายคางนะครับ ตาจดมองที่ตรงปลิ้นปีหรือหัวใจคู่ต่อสู้อันนี้เรียกว่าจดมวยถ้าคนถนัดด้านนี้ก็ สลับด้านนะครับนี่พอยืนอย่างนี้แล้วเนี่ยจะไปไหนได้ยังไปไม่ได้ ก็มีวิธีเดินมวย นะครับอย่างนี้นะครับก้าวไปนะครับก้าวตรงไปนะครับ
เอาลงไป
แล้วก็ชิดฉาก
ชิดฉาก
ก้าว
เก้า
ชิดฉาก
ชิด
ก้าว
เก้า ชิด
ชิด
ฉาก
ฉาก ก้าว
เก้าชิด
ชิด
ฉาก
ฉาก
เก้า
ก้าว
ชิด
ชิด ฉาก
ฉาก
นะครับมันจะสวย ลีลาจะสวยพลิ้วและจะไม่เหนื่อยมันจะคล่อง มุมไหนมุมไหนแล้วก็ไปได้หมดบนเวทีแล้วพร้อมออกอาวุธได้สวยนะครับแล้วกลับมาตั้งท่าเหมือนเดิม เดินหน้าถอยหลังนะครับถ้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกกับการฝึก การใช้ทักษะหมัดเท้าเข่าศอกซึ่งเป็นพื้นฐานเลย
เป็นเบสิกพื้นฐานเลย
สำหรับคน ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่การใช้หมัดก่อนนะครับ ลง
ตรง
ตัด วัด
วัด
เสย
เฮ้ย
ทำอีกรอบหนึ่ง
ตรง
ตัด
ตัด ตวัด
วัด
เฮ้ย
ตรง
ตรง
ตรงตัด
ตัด
ตวัด
ตวัด
ก้านคอ
ก้านคอ
จระเข้ฟาดหาง เข่าตรง
เอาตรง
เข่าเฉียง
เฉียง
เข่าโค้ง
เอาโค้ง
เข่าลอยกระโดดเข่าลอย
เอาลอย
ถีบตรง
ถีบตรง
ถีบข้าง
ถีบข้าง
ถีบเฉียง
ถีบเฉียง
กับหลังถีบ
กับหลังถีบ
นะครับอันนี้ก็เรียกว่าแม่ไม้มวยไทยพื้นฐานสำหรับคนไม่เป็นเลย ครับต่อไปเป็นสาธิตเรื่องลูกไม้มวยนะครับลูกไม้มวยก็เป็นเคล็ดของมวยที่ใช้ในการชกนะครับอย่างลูกเล่นของมันเนี่ยลูกไม้เนี่ยหัวหักมวยเอลาเนี่ย
นี่คือลูกไม้
ครับลูกไม้แก้เตะแก้มวยเตะ หักได้ขาหักได้เลย ต้นขาแล้วสับแรงไปแล้วหน้า
ปาก
ครับ
นี่อันตรายถึงทำลาย
แขนหัก
ทั้งช่วงไหล่ได้เลยนะครับเนี่ย
แขนหักได้เลยสับไปที่แขนเนี่ยหักเลย มวยหลัก ถีบท้องน้อยเนี่ยเขาปัสสาวะแตกได้
มันเหมือนจะไม่มีอะไรถ้าโดนเข้าไปเต็มที่นี่
เต็มที่แตกเลย
ถึงขั้นทำลายอวัยวะภายในได้เลย
ใช่
สาวแหวกหลัง อ๋อคือด้านใน
ด้านใน
เลือกได้หมดเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
หัวใจเรา
แล้วก็ไต่ที่ท่อนแขน
ต่อไปถ้าของพี่หัก เอาลำเดินดง
อ๋อครับอันนี้คือเป็นท่าชั้นสูงหน่อย
อันยาก ยาก
คือชั้นสูงเลยพระรามเดินดง
ครับ ครับ
อ๋อ นี่คือพระรามเดินดง มวยไทยได้รับการยอมรับในระดับโลกว่าคือส่วนผสมที่สวยงามลงตัวระหว่างศาสตร์และศิลป์มีเอกลักษณ์เป็นภูมิปัญญา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเรียนรู้ถึงมรดกทางภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้กันต่อครับ